ฝนตกฟ้าร้องค่ะ ฟ้าแรงแถบนี้วันนี้ นี่ประมาณนี้แหละ บรรยากาศทางนี้ เกาะฝั่งนั้นจ้ะ ดีไหมจ๊ะ เสียงฝนจ้ะ ฝน เสียงฟ้า นี่ว่าไม่ร้องไม่ลากไม่ยาวคือตอนแรกๆ ตอนแรกๆ ร้องลากยาวค่ะ อุณหภูมิหลังหญ้า เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม อะไรอุณหภูมิ โอ้ย ตรวจเทียน เกิดมาตรวจเทียนนี่ก็ยากเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับ อุ้ย อุ้ย งง <laughs> เตะซ้ายเตะขวา นี่จ้ะ กลับด้านแล้ว <laughs> โอ้ย ยายตาฟาง เตะเก้าอี้ตัวนี้ เนี่ยตาฟาง แต่มันเป็นภูมิแพ้แล้วมันคันเข้าตาก็เลยตาฟางหมด บรรยากาศตอนนี้จ้ะ ผื่นคันหมด แขนกับผื่นก็หมด ถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆ ให้ดูว่าฟ้าร้องมันเป็นไงเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ ให้ดูน่ารักอะ พี่น้อง รำคาญอันโพด ฝั่งทางเปลี่ยนให้เส้นค่ะ ต้นไม้บัง ฝนก็จุกจุดไหลนี่ ตอนนี้เริ่มฝนเริ่มเบาลงแหละ บรรยากาศฝั่งนู้นฝั่งซุ้มสาแลนซุ้มตาลจ้ะ แล้วแหละครูเกน ทั้งหมดครูเกน แล้วถ้าใครจะเรียกนะจ๊ะ แล้วคนก็เรียกไปแต่ละแบบ ทั้งหมดก็สวยไหมท้องฟ้า แต่เสียงฟ้าร้อง แต่ไม่แรง ฝั่งมหาลัย ฝั่งโรงพยาบาล ทางปากเข้าในตัวเมือง เรือเข้ามา ฟ้าแลบนิดๆ ซูมดูดูเป็นไง ซูมให้ดูจ้ะ นั่นก็ทางทะเลเข้ามาจากปากอ่าว เข้ามาในตัวเมือง เวลาเรือนักท่องเที่ยวเรือประมงมาก็มาทางนั้นแหละ ได้ยินนะจ๊ะ เสียงฟ้า ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ฝนตกฟ้าร้องนะจ๊ะ สวยไหมคะบรรยากาศ ฝนตกแค่ในเขต ในชุมชน ในเขตทรอมเซอนี่แหละจ้ะ ฝั่งไปทางนู้น ฝั่งทะเลไปทางนู้น บนหลังเขา ป่าเห็ดนู่นก็จะไม่มีฝน เห็นปะ ที่มันเปิดหลังเขา เป็นก้อนเมฆข้างบน แต่ว่ามันกลางๆ ระหว่างเขากับทางป่ามันว่าง ฟ้าแรงแต่วันนี้ บรรยากาศตอนนี้ โอ้ เทวดาปาร์ตี้คักแท้ๆ วันเสาร์พอดีเลยวันนี้ วันหยุด ฝรั่งเขาก็หยุดเนาะ หยุดก็หยุดกันจริงๆ ก็ปาร์ตี้กันตอนนี้แหละเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ <laughs> เล่นปาร์ตี้กลางวันเลย เทวดานี่ ตอนนี้ฝนก็เริ่มเบาลง ไม่แรงแล้ว นี่จ้ะ ย่าก็จะไม่ค่อยตอบคอมเมนต์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ย่าก็จะถ่ายให้ดูพี่น้องได้หายคิดถึงเด้อจ้าเด้อ ย่ายังเจ็บตาเด้อ วันจันทร์นี่แหละ ได้เวลาหมอฉีดยา ซื้อยาไว้แล้ว โอเคจ้ะ คลิปนี้สั้นๆ เอามาให้ดูกันเนาะค่ะเนาะ พอหายคิดถึงกัน ย่าดาวเป็นภูมิแพ้เด้อจ้ะ คันหมด โอเคจ้ะ กดติดตามไว้เด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ย่าดาวจะได้มาอัปเดตให้ดู เสียงฟ้าร้องฟังก่อน จังหวัดนึง สวยสวย เสียงมาไปทางโรงพยาบาล ลากไปทางโรงพยาบาลแล้ว มหาลัยแล้ว แต่เก็บเห็ดผึ้งขาลายแท้ๆ วันอาทิตย์หน้า วันจันทร์ว่า นั่นคนทำงานนี่ก็เลิกงานก็แป้นเข้าป่าเห็ดกันแหละตอนนี้ ชาวทรุมเซอ ชาวเขตรอบๆ เมืองทรุมเซอนี่วิ่งมานี่ป่าเดียวกันเนี่ย หลังนี่ หลังปลวกนี่ หลังปลวกก็สูงนี่ <laughs> ป่าเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เต็มไปที่นี่ ถ้ามันถูกฝนกันนี่ เลือกเก็บได้เลย แต่ปีนี้ย่าที่ไม่ค่อยเก็บดอกจ้ะ เพราะไม่แข็งแรงดา แล้วก็ยิ่งได้ย้ายขนของไปไม่ได้ โอ้ คือจะปาร์ตี้หลายหม่องเถอะเนาะ แต่นั่งอยู่ตรงนี้เด้อ ปาร์ตี้เทวดาฝรั่งนี่ เตรียมตัวเก็บเห็ดได้เลย ที่นี่ฝนตกแล้วนะคะเนาะ ใครอยู่เขตแถวๆ นี้ที่ใครกันก็บอกต่อกันได้ ป่าเห็ดอยู่ฝั่งนี้เด้อจ้ะ ฝั่งสนามรถแข่งนี่ นี่ ฟากเขาลูกนี่แหละ แวะตั้งไอ้ ถ้ามาทรุมเซอก็แวะตั้งไอ้รอมฟิลนี่ และไอ้นี่แหละ นี่ประมาณนี้แหละจ้ะ เห็นหลังเขาลูกนี่แหละ แต่เขายังไม่ต้องเข้ามาตัวเมืองทรุมเซอหรอก แวะตรงบนทางระหว่างมาไอ้วอร์เรนมาหาไอ้รอมฟิลนี่ ทางแยกไปท่าเรือนี่แหละจ้ะ แวะตรงนั้นสนามรถแข่งนั่นแหละ ย่าบอกจุดได้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ ใครอยู่เขตนี้ก็ดูคลิปย่าดาวแล้วก็เก็บได้เลยจ้ะ แต่คนไทยก็รู้หลายอยู่ เพราะย่าไม่หวงกันดอก จะได้มีกิน คนไหนไม่เก็บก็ซื้อกินเอา ก็ช่วยๆ กันไปเนาะจ้ะเนาะ คนทำงานมีรายได้ โอเคจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เทวดาลาตัวหนึ่ง